เดี๋ยว เห็นไหมดีป่ะนั่งดีๆเดี๋ยวขาขึ้นมา ไม่ต้องทำให้มันเป็นฝรั่งมากเป็นคนไทยนั่งดีๆนั่งกินดีๆโอเคป่ะนั่งอย่างเงี้ยอ่ะ
Mamma!
เดี๋ยว
Mamma, stör inte mig.
โอเค
Det är så åtta milan. Mamma, inte. Mamma, vad har du gjort Antia?
กินไปเลยมันไม่ใหญ่หรอกน้องหนูนะก็กินประมาณนั้นแหละไม่งั้นหมาม่าไม่ตักให้หรอก ถ้าทำให้เล็กก็บอกเล็ก
Jo. Mamma, här är
อืม บอกทำหั่นชิ้นเล็กให้ก็บอกไม่เอาจะเอาอันใหญ่อันใหญ่
Mamma,
หืม
det är อร่อยมันต้องมันต้องอร่อย
ไม่อร่อยแล้วกินทำไม
อืม
เออทีหลังไม่ต้องกินเลย
ซาลา
อืมอ่ะ เสียเวลาเวลาทำให้กินถ้าไม่อร่อยทีหลังไม่ต้องทำให้ให้ทำให้กินเลย เวลาทำอาหารให้กินต้องขอบคุณไม่ใช่มาพูดแบบนี้นิสัยไม่ดี
Nej.
อ่ะ อย่าไปจับแผลมันนี่มัน
Nej, jag bara inte bara
ดอกไม้ อย่าไปจับค่ะลูก เดี๋ยวแผลมันสีดำ
Mm. Mm.
ซดน้ำเถอะค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาม่าไปซื้อผักให้
Mamma,
อืม
jag är อร่อยชอบ
อืมอร่อยซดก็ซดไป
อร่อย
อืม อย่าเล่นอย่าเล่นกินอย่าเล่น พูดสิคะพูดกินดีๆแล้วก็พูดน่ารักเดี๋ยวหนูจะทำทะลึ่งมาม่า อืมทำดีๆอืมอยากอย่านะ กินห้ามคายลงตรงนั้นโอเคโอเคโอเคไม่ให้แม่พูดอาย ถ้าทำอะไรผิดอย่างเงี้ยอายไม่อยากให้แม่พูดเสียงดังถ้าตดก็เหมือนกันตดก็ปิดปากแม่เลยกลัวคนอื่นได้ยินอายเขานางว่า <laughs> ตดนี่ <laughs> แม่ เอามือปิดปากแล้วปั๊บเลย เก็บปากเก็บปากเก็บปาก <laughs> อยากอาย มากินเดี๋ยว
Mamma, vad
ดอกไม้ค่ะดอกไม้กับผม
Nej, vad det?
ทีวี
Nej, vad det? Det, det är en, en kanal min dundu.
โอเคข้างนอกมินตุนตุนข้างนอก การ์ตูนหนู
Nej, inte kanal.
อ่าโอเคอินเตอร์ข้างนอกโอ้ยฉันไม่รู้ว่าฉันจะตันทามตามเธอไหมเนี่ย
T V.
เออทีวี เดี๋ยวป้าป้านะก็หาว่ามาม่าสื่อลูกผิดหรอกก็ลูกพูดอย่างเงี้ยแล้วก็บอกให้แม่พูดข้างนอกแล้วก็บอกให้แม่พูดทีวีอยู่
Mm.
กินดีๆอ่ะเอามือดิ เดี๋ยวมาม่าไปซื้อผักอีตู่ให้พวกนี้ผักอีตู่ อย่าไปจับปากมากินดีๆค่ะลูก อ่ะกิน
Mamma,
เดี๋ยว
målar jag, målar jag det?
อืมหนูเจ็บหนูเจ็บมามารู้แล้วว่าหนูเจ็บมันเป็นอีสุกอีใสมันออกแล้วเอากินลูก เอาเอาคำนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่อุ้ยอ้วนเลยตัวนั้นน่ะอ้วนเลยกินนี่อาม
De อ้วน
อื ม อืม เห็ดเผิง เคี้ยวดีๆลูก กินก่อนไปพูดกินก่อนไปพูดโอเค
Mamma, jag vill se.
กลืนดิเคี้ยวก่อนค่อยกลืนนะคะ
Mamma, mamma, jag
โอเคหนูเคี้ยวก่อนค่อยกลืน
jag
ไม่เอาทีหลังอย่าทำแบบนี้เคี้ยวก่อนเคี้ยวดีๆค่อยกลืนนะลูกนะอ่ะ
Jag kan.
อย่าไปจับมันแผลอีสุกอีใสอะ จะเล่นแล้วเนี่ย
Mamma säger jag เล่นข้างนอก
ไปเล่นข้างนอก
ไม่ไม่ไม่อยากเล่นข้างนอก
หนูไปเล่นข้างนอกไม่ได้ตอนนี้เดี๋ยวค่อยไปมาม่าพาไปพรุ่งนี้หมอเขายังไม่ให้ออกไปเดี๋ยวมันไปติดคนอื่นเขา ผู้ใหญ่เป็นนะมันตายได้เขาบอกอะ รู้เปล่า อืม อะลูก ลิงหน่อยกินเขาลิงกัง
จ้า
นี่ละลิงกัง ใครเป็นลิงกังยกมือบายบายเลยจุ๊บๆละ
นี่ยัง
อ่ะห้านาทีละ
นี่ยังเอ้ยกันยอนุ่นอ่ะ
ยกไม่ใช่ลิงกังยกหนูนาโอเคค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ <laughs>